อ๋อ ข้างในนู้นมันเสียงมันเวียงเนาะ
ที่นี่สถานี Bansong ที่นี่สถานี Bansong ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานี Bansong ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่ 1เป็นขบวนรถเร็วที่ 172 รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีสุไหงโกลกสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ
172 ท่านโดยสาร
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Bansong ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนาสารเป็นสถานีถัดไป สถานี Bansong ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและประสบแต่ความโชคดีขอขอบคุณครับ